วันนี้มาแกะของใหม่ไฟกระพริบทุกคน เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆก็วันนี้ขายวันแรกก็ได้วันนี้เลย แต่ได้จากร้านหิ้วนะทุกคน <laughs> ช็อปไม่มีปัญญากดคิว Cry Baby Vacation Mode On มีด้วยกันทั้งหมด 6 แบบ 1 Secret 6 แบบ 1 Secret ตาเอ อยากได้ตัวไหน แน่นอน ใครๆก็ต้องอยากได้ ตัวฮิตๆเนาะมันก็จะมีน้องดำน้องคาดแว่นนี่ น้องตีนเป็ดก็น่ารัก อือหืออือหือมีอะไรไม่รู้อยากจะออกมา นี่ทุกคน ถุงสดใสเวอร์ Cry Baby Vacation Mode On ถุงเป็นแบบนี้ ไม่ได้มีหน้า Cry Baby นะ แต่ว่าเป็นสีส้มแล้วก็เป็นแบบหาดทรายเนาะมา เขาผูกเอาไว้ ก็มาแกะ โอ้ยหนึ่งสองสามอุ้ย ถักเปีย
หรอโอเคใช่ไหมอะ
โอเคอยู่นะ เป็นน้องผมบลอนด์
ว้า
แต่ว่าเขา save เปียมาต้องดึงออก
ว้า
นี่ โอ้ยน่ารัก
บอก
นี่ดีแล้ว เพราะว่าอีกสองคนไม่อยากได้ เออตัวนี้ถือว่าน่ารัก น้องตัวนี้มีชื่อว่า นี่นี่นี่เป็นสติกเกอร์ด้วยนะทุกคน Chilling on the beach นี่ในการตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก ไม่ขี้เล่
โอ้ยอยากได้คนใส่แว่นชุดว่ายน้ำอ่ะ
นี่ เราลองเปลี่ยนทรงผมน้องได้นะ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนดูนะจ๊ะ แต่น่ารักมาก